ครับ สวัสดีครับ ช่างตุ้มครับ วันนี้นะครับ ผมกลับจากงานซ่อมนะครับ ที่อำเภอโนนสังนะครับ สองสามเครื่องนะครับ แล้วก็กลับมารีบทำหัวนี้นะครับ ให้คุณพ่อกองทองเข็มปัญญานะครับ หัวนี้นะครับ ระบบงานหนักจัดเข้าชุดล็อกตะแกรงนะครับ หน้าแปลนแซม 3 คุณพ่อมีอยู่แล้วนะครับ ผมเคยเข้าไปเปลี่ยนแกนให้พ่อนะครับ จัดว่าพ่อได้สีหนักมากนะครับ ผมเคยเข้าไปเปลี่ยนแกนแล้ว แต่ว่าตัวเบ้าของคุณพ่อนะครับ มันหนีศูนย์นะครับ ผมก็เลยทำให้ใหม่นะครับ ทำชุดล็อกเลยนะครับ แล้วก็กึงบ่าเข้าไปอีกนะครับ เพื่อที่จะให้มันกินเกลียวเข้าไปเยอะกว่าเดิมนะครับ แกนของคุณพ่อก็จะใช้ได้นานกว่าเดิมนะครับ ตั้งศูนย์กลางเรียบร้อยนะครับ ผมปรับแต่งให้เรียบร้อยนะครับ จัดเข้าชุดล็อกนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ราคาเทิร์นอะไหล่ 4,300 บาทนะครับ หัวนี้จะไปอยู่ที่นครพนมนะครับ ปึ๊บ เนี่ยครับ พ่อก็เอาไปใส่ของเครื่องพ่อได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ ผมเอาบ่าเข้าอย่างนี้นะครับ แซม 10 ตอนนี้จัดเข้าระบบงานหนัก ผมทำอย่างนี้หมดนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ทำเข้าไปนะครับ มันจะกินแค่เกลียวเดียว แล้วก็การใช้งานมันจะไม่นานนะครับ ครับ หัวนี้เรียบร้อยนะครับ ผมกลับมา ผมมาเร่งทำให้นะครับ เพราะว่าพ่อสีข้าวทุกวันครับ ครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยครับ สวัสดีครับ